สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับวันนี้ช่อง armrocco ครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนน้ำ
แม่ฟุ้งครับ
แม่ฟุ้งนะครับอยู่เทพสถิตนะครับก็ดู ดูบรรยากาศนะข้างล่างนู้นข้างล่างครับผมเดินขึ้นมานะฮะเพื่อมาดูวิวนะฮะนู่นก็เป็นสวนน้ำนะครับ
ทะเล
แล้วก็อืมแล้วก็ดูพวกกังหันลม เยอะมากมายเลยนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ คนตอนนี้คนก็เยอะอยู่นะโอเคพร้อมยัง
เอาแล้ว
ครับ
ไปดิไปเลย
ไป
โอเคนี่เรามาอยู่ตรงข้างๆสระแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ไหนไหน โหคนเล่นก็เยอะได้นะครับ ดูดูดูบรรยากาศรอบๆนะครับน่าเล่นมากๆ แต่ ก็เห็นกังหันลมด้วย <laughs> เยอะมากแล้วก็ ดูดูตรงนู้นนะดูตรงนู้นกำลังสไลด์สไลเดอร์ลงมา
ข้างบนนั่นเขาไม่เปิดเลย
เปิด
เออเปิด เปิดแต่ไม่ค่อยมีคนขึ้นไปเล่นไง
ดูคนรอบๆครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่าไปไป บรรยากาศรอบครับเขาก็เหมือนยังสร้างไม่ค่อยเสร็จนะฮะตรงนู้นก็น่าจะเป็นคลื่นเทียมนั่นเอง ใช่หรือเปล่าน่าจะเป็นสระใหญ่นะฮะนี่ก็เป็นข้างหน้านะครับ ทางเข้านะครับก็จะเข้าไปข้างใน นี่ครับที่ชำระเงินแล้วครับ เด็กสี่สิบผู้ใหญ่หกสิบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนดีกว่า
ค่ะท่านเดียวนะคะหกสิบค่ะ
หกสิบอ้าววันเด็กเหรอฮะ
ค่ะใช่
โอ้โห
น้องฟังศูนย์ตัวละยี่สิบเป็นบัตรผู้ใหญ่นะคะจับจองได้ให้เขาฟรีค่ะ
โอเคครับ ครับ
คนนี้ตอบได้แล้วเนาะ ไม่ใช่กันนั้นเลยเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สองท่านนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ฟรีเว้ย
ดีนะจำได้
แล้วค่าเข้าก็ถูกอยู่นะก็แค่ค่าเข้ามา
เข้าไป
เช่าชุดเหรอ ดูรอบๆพวกเช่าชุดนะครับ ก็ดูเสื้อ ก็เช่าเสื้อมาแล้วนะครับเช่ากางเกงพูดผิด เช่ากางเกงมาก็มัดจำ มัดจำร้อยยี่นะฮะ ก็แบบว่า ตัวประมาณสามร้อยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ตัวละประมาณสามสิบบาท นะฮะก็มัดจำตัวละร้อยห้าสิบนะฮะ เดี๋ยวพอเอาไปคืนก็ได้คืนร้อยยี่สิบนะฮะ
อ่านเปลี่ยนน้ำเอาห้องอาบน้ำบ่อน
ก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับ
ต้องอาบ
เปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็ดนี้อยากเล่นแต่ว่าเขาน่าจะยังไม่ให้เล่นนะฮะเดี๋ยวไป โต๊ะเราก่อนนะครับก็เอาของไปวางไว้นั่นเอง โอเคเดี๋ยว ไปขึ้นสไลเดอร์เลยนะครับจังหวะแรก น้ำเต็มเลยยังเด็กเต็มเลยนะฮะ โห
Patiently about, patiently about, and waited patiently about
โอ้โดนชั้นแรก
did appear.
โอเคเราขึ้นอีกชั้นหนึ่ง โอ้ ผมว่าทางขึ้นแม่งน่ากลัว ไม่มีคนอยู่ข้างบนเลยเหรอ อย่างแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มีพี่คอยรักษาความ เรียบร้อยนะฮะโอ้โห <laughs> ตาสาวตาตาสาวอะ สาวสาวเนอะคนนู้นอะ เด็กน้อยอะ
ไม่เอา
น่าใช่ไหมน่ะ ตาชอบใครตาชอบใครเยอะ
ไม่มี
นี่ <laughs> นั่นไงนั่นไงเนื้อคู่เนื้อคู่
ไม่เอาไม่มี
เออแน่ทำไมไม่เอา
ไม่อยากเอา
หรอทำไมถึงไม่เอา โตขึ้นจะมีปะ
ฮะ
โตขึ้นจะมีไหม
ก็มีอยู่แล้วดิโง่ถามอะไรมากมาย
ทำไมถึงมีคนนั้นน่ะคนนั้นไง ตาคนนั้นน่ะ
Against the rules. It made the children laugh and
โอ้จะเห็นวิวกังหันลมด้วยครับตรงช่วงนี้นะฮะ ก็แบบสวยงามมากเลยทีเดียว ก็สำหรับ สำหรับสวนน้ำนี้นะครับก็ถือว่าถูกนะฮะแล้วก็ให้เด็ก ได้มีความสนุกด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ